ต้มหอยพี่น้องเป็นหม้อเลยพี่น้อง ได้หอยเชอรี่มาพี่น้องเอ้ย ต้ม เป็นหม้อ อ่อมหอยพี่น้อง อ่อมหอยเป็นกระซ้ำเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้อง ต้มหอยก็เป็นหม้อเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ เป็นหม้อเลยพี่น้อง ตัวนี้เป็นหอยเชอรี่ ตัวนี้สิเป็น อ่อมหอยขมพี่น้อง อายจังทวนแล้วพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆอ่อม แซ่บๆพี่น้องมานะ อายตอนทวนเลยพี่น้อง สองอย่าง หอยขมกับหอยเชอรี่พี่น้อง ต้มเรียบร้อยแซ่บๆบัดนี้ แกงใส่ผักพี่น้อง ข้าวเบื่อ หอมๆ พาพี่น้องมาเบิ่งหอยจูบพี่น้องหรือว่าหอยขมพี่น้อง งมมาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยหลายขนาด กินไปงวดนึงน่ะก็ บ่เบิดพี่น้อง นี่เป็นงวดใหม่พี่น้อง กับหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ก็บักหลายหนึ่งพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ที่พี่น้อง หน่วยใหญ่ๆพี่ๆเลยพี่น้อง ขังไว้พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง แต่ละหน่วยพี่น้องโอ้ย พี่พี่น้องออมบ่พี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ออมไปแล้วพี่น้อง อย่าเฮ็ดออมอีกดอก